เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการบริหารมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวาระสำคัญอาทิการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปจำนวนผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลสิ้นสุดณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปรายชื่อผู้ขอรับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกต่างๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณา ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงนำความเพื่อกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัย ปัจจุบันมีผู้รับพระราชทานทุนของมูลนิธิที่สำเร็จการศึกษาและเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว สี่ร้อยสามสิบสี่ คน และกำลังศึกษาอยู่ในต่างประเทศ สี่สิบหก คน มูลนิธิอนันทมหิดลเป็นมูลนิธิที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้น ด้วยทรงตระหนักว่าราชอาณาจักรต้องมีผู้เชี่ยวชาญในวิชาการชั้นสูง จึงควรส่งเสริมและสนับสนุนผู้ที่ใฝ่ใจในการศึกษาที่ได้แสดงความสามารถอย่างยอดเยี่ยม ให้ได้มีโอกาสไปศึกษาวิชาการชั้นสูงบางวิชาณต่างประเทศ ทรงหวังพระราชหฤทัยว่าเมื่อสำเร็จการศึกษากลับมาแล้ว จะได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาการที่ศึกษามา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานทุนอนันทมหิดลตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นมา ในแผนกวิชาต่างๆรวม แปด แผนก วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน เสด็จไปหอวชิราวุธานุสรณ์ภายในบริเวณหอสมุดแห่งชาติท่าวาสุกรี ทรงเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในอภิลักขิตสมัย หนึ่งร้อย ปีวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี และวันสถาปนาพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิเพชรรัตนสุวัฒนา และมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาจะดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวาระดังกล่าว โดยมีข้าราชบริพารและทายาทผู้ทรงคุณวุฒิผู้บริหารจากสถาบันและองค์กร ซึ่งเคยได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาร่วมกันจัดกิจกรรมตลอดทั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุมมีวาระต่างๆ อาทิการเตรียมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติคุณ พระผู้มาก่อนกาล A King Ahead of the Times ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง เวลา สิบหก นาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคณะสงฆ์จัดขึ้นเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของราชอาณาจักร และความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์ สำหรับบทเจริญพระพุทธมนต์อาทิ บทชุมนุมเทวดา บทนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า บทพระไตรสรณคม บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทมงคลสูตร บทรัตนสูตร บทกรณียเมตสูตร บทคันธปริตร และบทนักขัตยักษ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศชาติ รวมถึงประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บ และได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บและเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลต่างๆ รวมถึงประชาชนที่อพยพไปยังศูนย์พักพิงต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน แปด ถุงไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชน พร้อมพูดคุยกับญาติและผู้บาดเจ็บ จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังศูนย์พักพิงกลุ่มเปราะบาง โรงเรียนเดชอุดม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี และศูนย์พักพิงผู้ป่วยกลุ่มเปราะบาง หอประชุมที่ว่าการอำเภอเดชอุดม เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ถุง และประชาชนจำนวน เจ็ดสิบแปด ถุง สำหรับศูนย์พักพิงผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางจะมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันดูแลในเรื่องต่างๆโดยองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ พร้อมกันนี้องคมนตรีได้เยี่ยมโรงครัวพระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นเพื่อปรุงอาหารสดใหม่มีทหารหน่วยงานต่างๆรวมถึงจิตอาสาพระราชทานร่วมกันดำเนินงานทั้งนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆเช่นอุทกภัยแผ่นดินไหวรวมถึงเหตุการณ์จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีความห่วงใยประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบรวมถึงเจ้าหน้าที่จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อจัดเตรียมและแจกจ่ายอาหารพระราชทาน จากนั้นองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมและโรงพยาบาลเดชอุดมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีแล้วเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนสิบเก้าถุงณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีและมอบแก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนหกถุงณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกันนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายรัฐศาสตร์บุญกันนายวงศ์ทวัฒน์แก้วคันโทราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอรับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ต่อจากนั้นที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายปอดโจรสาราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว ต่อมาในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงพยาบาลศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุจรวดแบบ บี ที ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาตกใส่ร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันในตำบลหนองย่าลาดอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจำนวนเจ็ดคนประกอบด้วยนายสรายุทธปุรกรสิบตำรวจเอกวชิระกุศลพันธ์นางสาวภัทรพรรัตพันธ์นางสาวพรสุภักดิ์การธนสารนายพลกฤษชัยคำพานายนองเงินลุนและนางสาวจตุพรสิงหัสถิต ในวันนี้ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบโททานตะวันทองใบจ่าสิบตรีประดิษฐ์สักขีนาดีสิบเอกอนุวัฒน์คำมนตรีสิบเอกนำทวัฒน์หลงลืมพลทหารบกภูมินซ้ายสีพลทหารบกวิทยารัตนโสภาพลทหารบกพรชัยเชื้อคำเพ็งพลทหารสุภราชดองเทียมพลทหารณัฐวุฒิโพธิวงศ์กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกสุภฤกษ์อรุณรัตน์กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในชีวิตความเป็นอยู่และสุขอนามัยขั้นพื้นฐานรวมถึงการมีโภชนาการที่ดีของเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาต่างๆมาอย่างต่อเนื่องในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันตำรวจเอกณรัชต์ เศวตนันท์เป็นประธานเชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเขตพระนครกรุงเทพมหานครจำนวนรวม สามพันสองร้อยสิบ คน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่ได้รับประทานอาหารที่ดีมีคุณค่าตามหลักโภชนาการอันจะส่งผลให้มีสุขอนามัยที่ดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและมีสุขภาพจิตที่ดี สำหรับรายการอาหารในวันนี้ประกอบด้วยข้าวกระเพราไก่กระเพราหมูข้าวมันไก่ทอดข้าวขาหมูหอยทอดก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟไอศครีมรวมทั้งน้ำดื่มและเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ในโอกาสนี้นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยต่างร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาอย่างกึกก้องด้วยความจงรักภักดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจที่สำคัญในการดูแลประสบนิกรทุกหมู่เหล่าให้มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารแก่เด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสรวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานศึกษาและสถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยมีพลโทเกรียงชัยประสงค์สุการเจ้ากรมแพทย์ทหารบกเป็นประธานพิธีรับพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ให้แก่ห้องปฏิบัติการตรวจสวนหัวใจกองอายุรกรรมณห้องปฏิบัติการตรวจสวนหัวใจชั้นสามอาคารสมเด็จย่าเก้าสิบโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ซึ่งเป็นเครื่องมือช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจให้ได้รับบริการด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพลดอัตราการเกิดทุพพลภาพและการสูญเสียชีวิตประกอบด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ตรวจสวนหัวใจและหลอดเลือดชนิดสองระนาบและระบบจัดเก็บข้อมูลเฝ้าติดตามในหอผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจจำนวนหนึ่งเครื่องราคา สี่สิบสี่ ล้านบาท อุปกรณ์สายสวนหัวใจสำหรับการจี้ไฟฟ้าหัวใจโดยการใช้บอลลูนความเย็นจำนวนสิบชุดรวม หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนรวมมูลค่า สี่สิบห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคหนึ่งค่ายพระรามหกอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลตรีณัฐเดชจันทราสุรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่เจ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคัดเลือกผู้รับการฝึกจากกรุงเทพมหานครและ ยี่สิบห้า จังหวัดภาคกลางมาเข้ารับการฝึกอบรมเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหลังจากนี้ผู้สำเร็จการศึกษาจะทำหน้าที่เป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในการสร้างความรักความสามัคคีเทิดทูนสถาบันหลักของชาติเป็นแกนนำให้กับจิตอาสาทั่วไป และทำหน้าที่จิตอาสาสามประเภทคือจิตอาสาพัฒนาจิตอาสาภัยพิบัติและจิตอาสาเฉพาะกิจอีกทั้งน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมทั้งแนวทางพระราชดำริต่างๆไปถ่ายทอดให้กับประชาชนหน่วยงานให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นช่วยกันพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช และร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด